อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะ เดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่สิบ นะคะพี่ๆค่ะ ก็วันนี้พี่ๆ เอฟ ซี ของเราก็มีประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะคะพี่ค่ะ ยังไงพี่ๆที่ชื่นชอบนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ ขอเน้นว่าให้โทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่พี่ท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไปหาโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีมาให้ชมหลากหลายรายการนะคะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อชินราชนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นรูปหล่อชินราชนะคะพี่องค์แรกค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นรูปหล่อชินราชนะคะ องค์นี้ค่ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อชินราชนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่า นี่เป็นด้านหลังนะคะ พี่ด้านหลังรูปหล่อชินราชนะคะพี่ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่ๆใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ค่ะ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นแอดไอโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อชินราชนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า รายการถัดมานะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้าค่ะพี่องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ พี่ชมกันได้เลยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้านะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้านะคะพี่ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้าค่ะพี่ อ่า รายการถัดมาเป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ค่ะพี่เก่ามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ อ่า เป็นด้านหลังนะคะพี่ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า รายการถัดมาก็เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะพี่ชมเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะพี่ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะองค์นี้ค่ะ นี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ชมกันได้เลยค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ อ่า นี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองหนึ่งนะคะพี่ อันนี้เป็นลักษณะเหรียญในแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญกลมค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองหนึ่งนะคะพี่ ชมกันได้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่คมชัดแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ปีสองหนึ่งนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่อ่าพี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ โทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะคะพี่ปีหนึ่งหกค่ะพี่องค์นี้ค่ะ เลี่ยมเก่านะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเกษมเช่นกันนะคะ องค์นี้เป็นปีหนึ่งหกเลี่ยมเก่าไว้ค่ะพี่ เป็นเลี่ยมเปิดหน้าไว้นะคะพี่แบบนี้ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังของเหรียญค่ะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งหกนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อ่า ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ ปีสามหกค่ะพี่ สีออกทองค่ะพี่ สีออกแบบนี้เลยค่ะ ทองทองค่ะ อันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ ปีสามหกค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยปีสามหกนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ อ่า ชมขอบเหรียญนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ อ่า นี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยเสกสองหนึ่งหกองค์ค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เสกสองหนึ่งหกองค์นะคะพี่ นี่ค่ะ เขียนไว้อย่างนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ วัดโคสิตารามนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้ค่ะ สีออกทองทองนะคะพี่ เป็นลักษณะสีออกทองทองนะคะพี่ เสกสองหนึ่งหกองค์นะคะพี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ วัดโคสิตารามค่ะพี่ ชมกันนะคะพี่ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีออกทองทองนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะ อ่า นี่ค่ะ สีเหรียญจะเป็นออกสีทองทองหน่อยอย่างนี้นะคะพี่ อ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่เสกสองหนึ่งหกองค์ค่ะพี่ รายการถัดมาก็เป็นพ่อกวยนะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหูตัดค่ะพี่ นี่ค่ะ เหรียญลักษณะเป็นกลมๆเท่ากันนะคะพี่ เท่ากับเหรียญเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นพ่อกวย เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ตัดหูนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่วัดโคสิตาราม เขียนเหมือนกันค่ะพี่ อ่า นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อกวยตัดหูนะคะพี่ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อ่า นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เหรียญตัดหูนะคะ เหรียญนี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า รายการถัดมาแล้วค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญเพชรราชนะคะพี่ เหรียญเพชรราชประเทศลาวนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพี่ เป็นเหรียญเพชรราชค่ะพี่ เหรียญประเทศลาวนะคะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นเหรียญเพชรราชนะคะพี่ เหรียญประเทศลาวค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ ดูให้ใช่ ดูให้ชอบนะคะพี่ สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูป เอ้ย เดี๋ยวจะแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปส่งให้นะคะพี่ ค่ะ นี่เป็นเหรียญเพชรราชนะคะพี่ เหรียญเพชรราชประเทศลาวนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นเหรียญเพชรราชประเทศลาวนะคะ องค์นี้ค่ะ รายการถัดมาเป็นนางพญาเก่านะคะพี่นี่ค่ะ รายการนี้เป็นนางพญาเก่านะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อเนื้อของนางพญาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังขององค์นางพญานะคะพี่ นี่ค่ะขอบด้านข้างนะคะ อ่าแม่บ้านให้ดูหน้าดูหลังดูขอบด้วยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นนางพญาเก่านะคะพี่เก่าจริงๆค่ะ นี่ค่ะ อ่ะรายการถัดมานะคะพี่ เป็นสมเด็จเก่าเนื้อผงนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูความเก่าของเขาเลยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าเนื้อผงค่ะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าเนื้อผงนะคะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ เนื้อด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่อันนี้ด้านข้างจะเป็นขอบด้านข้างนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขอบของสมเด็จเก่านะคะพี่ อ่า นี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ชมกันได้เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ รายการถัดมาก็ เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันค่ะพี่ อันนี้เป็นหลังจานนะคะพี่ องค์นี้หลังจานค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ ดูความเก่าขององค์สมเด็จนะคะพี่ เป็นสมเด็จเก่าหลังจานนะคะ องค์นี้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูข้างหน้าก่อนนะคะ ชมข้างหน้ากันก่อน เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูหลังจานนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหลังจานนะคะพี่ นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ดูความเก่าเป็นสมเด็จเก่านะคะ องค์นี้หลังจานค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อ่า เก่าค่ะพี่ นี่เป็นขอบนะคะพี่นี่ค่ะ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าหลังจานนะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ สองสี่แปดห้าค่ะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญเสมานะคะพี่ สองสี่แปดห้านะคะ องค์นี้หลวงพ่อจงนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ชมกันได้เลยค่ะพี่ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ อ่า นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ ชมกันแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นเหรียญออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ เป็นแบบนี้นะคะ ขอบเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์ออกสีดำๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ อ่า เป็นด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนื้อด้านหลังค่ะพี่ เป็นด้านหลังของพระกิ่งนะคะพี่ ชมกันได้เลยค่ะ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ อ่า องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีออกแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมปีหนึ่งแปดนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ด้านหลังนะคะ นี่เป็นขอบด้านข้างนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ค่ะ ชมกันได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ สีจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ อ่า เป็นลักษณะนี้นะคะ รายการถัดมาเป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ องค์นี้เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่ค่ะ เลี่ยมเก่าไว้แบบนี้นะคะ นี่เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ เป็นทรงกลมนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ ด้านหลังของพระผงนะคะพี่ องค์นี้เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่ค่ะ เลี่ยมเก่าไว้นะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ รายการถัดมาเป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ สภาพนี้ยังพอสวยอยู่นะคะพี่แบบนี้ค่ะ อ่า เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ นี่เป็นเนื้อด้านข้างนะคะพี่ เป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ อันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ สภาพยังสวยอยู่ค่ะพี่ ยังพอสวยอยู่นะคะ แบบนี้ค่ะ ยังพอดูดีค่ะพี่ นี่เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ชมกันได้เลยค่ะพี่ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ นี่เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ อ่า สภาพพอสวยค่ะองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ สีสันเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะ อ้าว รายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้เป็นพระอุปคุตหล่อโบราณนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นพระอุปคุตหล่อโบราณนะคะพี่ค่ะ ดูให้ใช่ ดูให้ชอบนะคะ พี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะพี่ ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ ฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยค่ะ วันนี้ถ้าหากแม่บ้านพูดอะไรผิดไป พูดไม่ถูก ภาพไม่ชัดเจน หรือว่าทำอะไรที่พี่ๆไม่ชอบใจต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ ค่ะ ยังไงก็ฝากร้านแม่บ้านน้อยๆไว้ในด้วยนะคะพี่ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ